สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยโคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับ วันนี้ก็ อาจจะมาพูดเกี่ยวกับการออก trail ม้า trail riding ม้านะครับ ก็คือ ออก trail เจสนะครับ ซึ่งเป็นม้าใหม่นะครับ เป็นม้าใหม่แล้วก็ครั้งแรกที่ออกกับครูหนึ่งนะครับ ชื่อเจสสามารถทำได้ดีมากนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับม้าเจสนะครับ คือตัวนี้นะครับ เจสสิก้าเจสนี่ไม่เคยออก trail เลยนะครับ แต่เผอิญวันนั้นนะครับ ผมได้เตรียมม้าไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็คือการฝึกนี้ประมาณ หลักๆเลยประมาณเกือบสองสัปดาห์นะครับ ฝึก เบื้องต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นฐานนะครับ การทำภาคพื้นดิน สักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้พาเจสออกข้างนอกคือจูงเจสออกไป ขณะที่จูงเจสนั้นนะครับ ผมสังเกตว่าเจสเนี่ย เขาจะมีความไว้เนื้อเชื่อใจเรามากนะครับ เขาจะเดินเคียงข้างเรา และก็เขาก็จะเดินไปโดยที่ไม่มีอาการ ตื่นตระหนกแต่อย่างใดนะครับ คือ กังวลแต่ว่าก็ยังไปนะครับ ก็ก็เลยทำให้ผมสัมผัสว่าเออเจสน่าจะเป็นม้านำนะครับ ทีนี้นะครับเล่าเรื่องนะครับว่าพอดีถ้าเกิดเจสเริ่ม เริ่มออก trail riding แล้วเออ เจสสามารถทำได้แล้วก็สามารถนำพี่ฝนได้ด้วยครับ เพราะว่าปกติพี่ฝนเนี่ย ผ่านการออก trail นี้บ่อยครั้งนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่เก่งนะครับ อ่าถ้าถ้าเกิดให้เจสนำเนี่ยคือพี่ฝนเนี่ยจะไปอย่างดีครับ อ่าสิ่งที่สังเกต อ่าได้ว่าเจสเนี่ย สามารถที่จะนำได้นะครับ ที่ผมสังเกตเจสเนี่ยคือเจสเนี่ย เวลาเราจูงผมจูงเจสออกข้างนอกแค่ครั้งเดียวนะครับ คือออกตามหมู่บ้าน ไปในรอบเดียวนะครับ เจสเนี่ยสามารถเดินได้อย่าง คงที่แล้วก็มั่นคงนะครับ โดยที่เรามี อ่ามีเราเคียงข้างนะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็คือเจสเนี่ยสามารถสื่อกับผมได้ว่าเจสน่ะ จะมั่นใจในตัวเรานะครับ แล้วก็เขาจะพานำพาสิ่งได้ นำพากับนำพาเราไปได้ วันวันที่ผ่านมานะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมานี่คือพาครูหนึ่งออก trail riding นะครับ ก็คือ ครูหนึ่งก็ มั่นใจในโคบานะครับ โคบาก็มั่นใจในตัวเจสนะครับ ก็คือวันนั้นนะครับ ที่เราออก trail นะครับ เจสเนี่ยสามารถพาพี่ฝนไปได้ทุกที่นะครับ เป็นสิ่งที่น่า ตกใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าโคบาก็ฝึกม้ามาหลายตัวเหมือนกัน เพราะว่าเจสเนี่ยจะเร็วมาก ใช้เวลา แค่ประมาณไม่ถึงสองอาทิตย์นะครับ เจสสามารถออก trail riding แล้วก็แล้วก็สามารถเป็นม้านำได้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่โคบาล มั่นใจก็คือเขานี่ไว้ไว้วางใจเรานะครับ แล้วเขารู้สึกว่า เวลาเขาอยู่ใกล้เราเขามีความอุ่นใจนะครับ ก็เลยไปด้วยกันได้นะครับ โคบานคิดว่างั้นนะครับ เจสก็อาทิตย์หน้านี่ก็โคบานก็จะพาเจสออกอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าทีนี้นะครับ ในขณะที่เราออก trail riding นะครับเจสเนี่ยถามว่าตกใจไหมมีอาการตกใจอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่า เราอยู่บนหลังเจสนะครับแล้วก็ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับโคบาลจะหยุดให้เขาคิดก่อนนะครับ คิดแล้วก็มอง คิดแล้วก็แล้วก็มองนะครับให้ให้เขาคิดสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ ขยับร่างกายของเราไปนะครับเจสก็สามารถที่จะไปในสิ่งที่เขากลัวได้ก็แสดงว่า สมาธิของม้านะครับม้าเจสเนี่ยจะอยู่กับตัวโคบาลและก็ทำให้การ trail ครั้งนี้นะครับเสร็จสิ้นสมบูรณ์อย่าง อย่างเต็มที่นะครับซึ่งเป็นครั้งแรกด้วยนะครับแล้วก็พาพี่ฝนไปในสิ่งที่ไปสถานที่ที่แปลกใหม่ด้วยนะครับซึ่งโคบาลรู้สึกว่าภูมิใจมากนะครับในรอบนี้นะครับแล้วที่สำคัญนะครับเจสนี่ผ่านการยกเท้าแค่สัปดาห์เดียวนะครับ เจสสามารถวางเกือกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสของโคบาลอะไรต่างๆนะครับเจสสามารถรับรู้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งแตกต่างจากม้าหลายๆตัวนะครับบางทีอาจจะใช้เวลา เป็นสัปดาห์เหมือนกันนะครับ ทำซ้ำๆนะครับแต่ว่าเจสนี่ก็คือ ยกขาประมาณสักไม่ถึงสัปดาห์นะครับก็สามารถที่จะวางเกือกได้เลยนะครับอันนี้เป็นข้อดีของเจสนะครับ สรุปคอนเทนต์นะครับเจส เจสก็คือเจสเป็นม้าที่ เพศเมียนะครับเพศ เมียนะครับแล้วก็ สามารถที่จะ สื่อสารกับเราได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับเจสฉลาด ในครั้งนี้ก็คือการ trail riding นี่คือถือว่า success นะครับโคบาลประสบสำเร็จในการที่จะนำม้าออกนะครับซึ่งแตกต่างจากม้าหลายๆตัวที่ฝึกนะครับก็แสดงว่าม้าแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับเราต้องมีการปรับเปลี่ยนตามนิสัยของม้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์ ขอให้เพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ให้กับโคบาลเมืองร้อยเกิน Official ด้วยนะครับ